สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตช่องวิถีเกษตรอีกครั้งนะครับกับกิจกรรมการพัฒนาสวนนะครับ ครับรอบนี้ก็รื้อ นะครับ ท่อ PVC ที่เป็นก๊อกน้ำในส่วนของก๊อกน้ำ ออกเรียบร้อยนะครับที่ ดึงไปหน้าสวนนะครับแล้วก็ยังค้าง ท่อ PVC สายเมนหลักอยู่อีกหนึ่งจุดนะครับก็คือ จุดตรงกลางนะครับ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรื้อออก นะครับตัวนี้ จะรื้อยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นสายเก่าดั้งเดิมนะครับบางครั้งมันก็จะ มีรากไม้นะครับแม่รากลำไยนะเขาจะไป ทับกันจะต้องค่อยๆลอกออกนะครับเพราะว่า บางส่วนที่สามารถใช้ได้ก็จะนำเอากลับมา ใช้ต่ออยู่แต่อันที่มันหมดอายุไปแล้วใช่ไหมเป็นสี เทานะครับแบบสีเทานั่นเป็นแบบถูก ก็อาจจะรื้อทิ้งเพราะว่าถ้าใช้ไปมันก็จะกรอบแล้วก็ แตกง่ายนะครับ กิจกรรมที่เหลือหลังจากนี้ก็จะเป็นนะครับรื้อท่อ PVC สายหลักนี้ออกแล้วก็ เก็บฟืนนะครับฟืนที่เหลือจาก <coughs> การที่เขาตัดนะครับ อันนี้ก็จะได้ไปสุมกองไว้เพราะว่า คนที่เขาซื้อเขาก็ ไม่มาเก็บเอาไปนะครับส่วนที่เหลือก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาหรือไม่เอานะครับ ก็จำเป็นจะต้องเอาไปกองไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ทำการ ว่าจ้างแบ็คโฮนะครับแบ็คโฮมาขุด ตอลำไยนะครับฝังลงดินใหม่แล้วก็ทำการ เขี่ยหน้าดินนะครับเพื่อให้รากลำไยที่ มันยังค้างอยู่ในดินนะครับออกให้หมดแล้วก็ หลังจากนั้นจะเป็นการเก็บรากลำไยนะครับกิจกรรมต่อไป ในการพัฒนาสวนเก็บรากลำไยเรียบร้อยแล้วก็ ถึงจะเป็นการถอยนะครับแล้วก็ จะได้ปลูกกล้วยใหม่ นะครับก็จะใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับเพราะว่า มันจะมีงานเล็กๆน้อยๆที่จะต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ บางส่วนที่เป็นมะละกอนะครับบางมะละกอนี่ก็ จะย้ายไปอยู่ครับย้ายไปปลูกเสียดายครับเพราะว่าเป็นฮอลแลนด์ ก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะครับ ก็ย้ายไปไว้แปลงนะครับแปลง ที่ปลูกกล้วย เอาไปปลูกด้านริมๆเพราะว่า มะละกอก็ถือว่าใช้ได้ครับราคาใช้ได้พอๆกับ กล้วยนะครับ ต่อเครือต่อ นะครับ1ต้นนะ เฉลี่ยแล้วต่อปีก็น่าจะถึงครับประมาณ 1,000 บาทต่อต้นนะ แล้วก็พื้นที่เขาไม่เยอะมาก นะครับในการปลูกวงรัศมีไม่เยอะแต่ว่ามันมีข้อจำกัดก็คือ มะละกอฮอลแลนด์เนี่ยมันเป็นอ่อนไหวต่อโรคไวรัสวงแหวนนะครับถ้าเกิดว่าเกิดไวรัสวงแหวนข้างเคียงถ้ามันลามมาติดก็จะ ทำให้ เราต้องฟันทิ้งตัดทิ้งนะครับ มันจะไม่ได้ผลประโยชน์ จากการเอาไว้นะครับ มันจะลามไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มียารักษาด้วยนะครับสำหรับไวรัสวงแหวนนะพ่นไปก็เสียเปล่าก็จะมีวิธีเดียวก็คือตัดทิ้งนะครับ เพื่อไม่ให้ลามไปติดต้นอื่นปลูกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นฟืนที่ คุณยายมาตัด นะครับเอาไปเอาไว้ใช้ ทำอาหารนะครับ ไว้ ก่อไฟดังอาหาร ปรุงอาหารนะครับ นี่ครับ พ่อก็มาเผา กิ่งลำไย จนเรียบร้อยหมดแล้วครับ โล่งดีละ หลังจากนี้ก็จะได้เป็นงานอื่นๆต่อไป เพราะว่าก็อยากจะเร่งรีบให้มันปลูกทันในช่วง ฤดูฝนนะครับ เพราะว่าถ้า เข้าสู่ฤดูหนาวกล้วยก็จะชะงักการเจริญเติบโตอีก ก็จำเป็นจะต้องรีบ เร่งด่วนนะครับ นี่ขนาดรีบแล้วก็ยังช้าอีกนะครับ เพราะว่ามันเป็นงาน จุกจิกเล็กๆน้อยๆพวกนั้นมันจะช้า เช่นว่าเก็บ กิ่งลำไยพวกนี้ครับ หรือท่อสปริงเกอร์ หรือท่อก๊อกน้ำนะครับ จะช้าหน่อย แต่ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปละ แล้วก็ยังมีงาน ที่มัน เร่งด่วนเข้ามาอีกก็คือ รีบให้ปุ๋ยกล้วยนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยคอกนะ ทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีนะ พอให้แล้วก็ฝนมาทิ้งช่วงครับประมาณ1สัปดาห์นะ ก็เลยตั้งแต่เมื่อวานมาก็ให้ น้ำกล้วยไปอีก เพราะว่าแปลงนี้มีปัญหาคือสภาพดินแย่มาก ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นนะครับ แปลงนี้ซ่อมกล้วยไป จนจำไม่ได้ครับ เพราะว่า มันสภาพดินมันไม่ค่อยดีนะครับ มันจะไปดีตรงช่วงท้ายนะครับ ตรงโซนนี้มันจะมีสภาพปัญหาเหมือนเดียวกันก็คือต้นที่รื้อลำไยทิ้ง โซนที่รื้อลำไยทิ้งตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนั้นก็สภาพดินไม่ค่อยมี ประสบปัญหาเหมือนเดียวกันนะครับ ก็คือ ดินมันขาดธาตุอาหารแล้วก็ ไม่ได้ตรวจละเอียดนะครับ ตรวจ ครั้งก่อนก็เคยตรวจ ธาตุอาหาร NPK ความเป็นกรดเป็นด่างก็ ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ในด้าน NPK นะครับ เอาไปวัดค่าแล้วมันจางมาก <coughs> ก็จะทำการฟื้นฟูใหม่ก็คือนะครับ ใช้ปุ๋ยคอกเป็นหลัก ผสมผสานกับ ปุ๋ยเคมี เพราะว่ามันจะไม่ทันใจ ถ้าเราใช้ปุ๋ยคอกมันต้องใช้ปริมาณเยอะๆครับ แต่ว่าอันนี้ผมใช้ปุ๋ยคอกของตัวเองนะครับ ก็คือขี้ไก่ที่มีนะ ก็เลยเป็นโครงการในอนาคตว่าหลังจากนี้ครับอยากจะ เลี้ยงแพะหรือแกะนะครับ เพื่อว่าเอามูลเข้ามาใช้ในการเกษตรนะครับ ลดการ ซื้อปุ๋ยภายนอกนะครับ แล้วก็ บำรุงดินไปในตัวด้วย เนื่องจากว่า สัตว์ตระกูลที่ กินหญ้าเป็นอาหารเนี่ยเราก็จะช่วย เราลดต้นทุนไปด้วยนะครับ เพราะว่า <coughs> สัตว์ต่างๆที่เป็นหมูเป็นอะไรก็เลี้ยงมา แทบจะทุกชนิดนะครับ หมู ไก่เป็ดห่าน รวมทั้งกระต่ายก็เคยเลี้ยงมาแล้วครับผม แล้วก็กบก็เลี้ยงมาละ กบนี่จะมีปัญหาเรื่อง ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆน้ำมันเน่าเสียง่ายนะครับ แต่พวกนั้นจะใช้หัวอาหารแทบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมู กบ เป็ด ห่าน ครับ ไก่ แล้วก็ ปลาดุกก็เลี้ยงมาแล้วครับ เลี้ยงในบ่อซีเมนต์ไม่ค่อยโตครับปลาดุก นี่ก็เลยพาเดินดูนะครับว่า ลักษณะของดินที่มีสภาพปัญหาที่ไม่ค่อยดี นะครับ ก็คือแปลงเนี้ย มันจะไปดีโซนท้ายๆนะครับ จะต้นโตกว่า แต่ด้านหน้านี่สภาพดิน ไม่ค่อยดีนะครับ ปลูกก็ไม่ค่อยขึ้นนี่ผมก็เลยหาวิธีป้อง รักษาอยู่ เมื่อเอาไปเทียบกับที่สวนเหนือแล้ว มัน เห็นได้ชัดครับว่าสภาพดินตรงนั้นจะดีกว่า แล้วก็ตรงนั้นมันจะเป็นแหล่งน้ำที่น้ำสาธารณะนะครับ อันนี้เป็นน้ำบาดาลหรือน้ำใต้ดินนะมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ในการ ปลูกพืชก็ทำให้พืชโตช้าหน่อย ครับคลิปนี้ก็อัปเดตไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องวิถีเกษตร ผมบอยกฤษกรลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ